สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Handel ดีไหมครับ Handel George Frederick Handel เป็นคีตกวีที่สำคัญมากของยุคบาร็อก คือเขากับบาคเนี่ยสองคนเนี่ยเป็นราชาของยุคบาร็อกนะครับ จะว่าไปแล้ว Handel เนี่ยหลายคนจะ คิดว่าเป็นชาวอังกฤษ เพราะว่าชีวิตของเขาเนี่ยได้ใช้ในประเทศอังกฤษนานมากแล้วเพลงสำคัญสำคัญที่เขาแต่งเนี่ยเขาแต่งที่ประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็คล้ายๆเป็นเป็นลูกบุญธรรมของประเทศของประเทศอังกฤษ แต่ว่าพวกเยอรมันก็ยังถือว่าเขาเป็นคนเยอรมันอยู่ แล้วจริงๆในเมืองของเขาที่เยอรมันเนี่ยเมืองฮัลเลอร์ในประเทศเยอรมันเนี่ยจะมี festival ของ Handel ทุกปีนะครับ เวลาคนทั่วไปเนี่ย คิดถึง Handel เนี่ยอาจจะถึงคิดถึง Messiah ก่อนเลยฮาเลลูยาอาจจะนึกถึงเพลงนี้ก่อนเลยนะครับ Messiah แล้วก็เพลงศาสนาใหญ่ๆ เพลง oratorio ของ Handel ใหญ่ๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะว่ามีการพักการแสดงโอเปร่าในลอนดอน เราจะกลับมาคุยเรื่องโอเปร่าดีกว่า สิ่งที่พลิกประวัติศาสตร์ที่ Handel ทำขึ้นมาเนี่ยจริงๆเนี่ยเกิดขึ้นในโลกของโอเปร่า Handel เป็นคีตกวีคนแรกในประวัติศาสตร์ดนตรีตะวันตกเนี่ยที่เป็นมหาเศรษฐีเพราะดนตรีคลาสสิก ถ้าเราดูในประวัติศาสตร์เนี่ยคีตกวีโดยเฉพาะคีตกวีที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมักจะตายเร็ว จนตายไม่มีอะไรกินเป็นโรคไอ้เป็นโศกนาฏกรรมเกือบทุกชีวิตของ Handel เนี่ยแล้วเขาร่ำรวยขึ้นมาเพราะโอเปร่านะครับโอเปร่าซึ่งกลายเป็นสิ่งที่ฮิตที่สุดในลอนดอน เนื่องจากว่าเขาเนี่ยสร้างคณะโอเปร่าขึ้นมา ซึ่งคนเนี่ยพากันมาดูเยอะ คือดนตรีบาร็อกเนี่ยมันไม่ได้เขียนทุกโน้ตของทุกเครื่องสมัยนี้ ดนตรีที่เขียนออกมาเนี่ยมักจะเป็นเบสซึ่งถือว่าเป็นหลักมีอาจจะมีทำนอง อาจจะมี harmony บ้าง อาจจะมี ensemble สามสี่ แนวเนี่ยแล้วก็จะมีฮาร์ปซิคอร์ดซึ่งเล่นสิ่งที่เรียกว่า continuo ฟังก์ชันของ continuo เนี่ยคือจะให้ทุกคนเล่นพร้อมกัน นะครับแล้วฮาร์ปซิคอร์ดเนี่ยจะดูแนวเบสอย่างเดียวแล้วเขาจะเล่นสดหมายความว่าคิดเองเดี๋ยวนั้นแต่งเดี๋ยวนั้นเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เล่นเพลงบาร็อกเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยมันจะออกมาไม่เหมือนกันโน้ตคนละโน้ตกันแนวที่ร้องหรือแนวที่เป็นทำนองเนี่ยคนที่ร้องหรือคนที่เล่นหรือคนที่ดีดเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะประดับมันได้เอง คืออันนี้คือคล้ายๆที่ดนตรีไทยอาจจะเรียกว่าลูกเล่นเวลาเราเล่นระนาดอะไรแล้วก็มันมีแบบน้อยน้อยน้อยแต่เราเล่นน้อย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 อะไรเงี้ยนะครับคืออันนี้คือสิ่งที่เราคิดขึ้นมาสดๆเพื่อจะทำให้ทำนองมีชีวิตชีวากันมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแสดงดนตรีบาร็อกเนี่ยมันใกล้แจ๊สเป็นหน้าที่ของคนแสดงเองร่วมมือกับคนแต่งเพื่อจะสร้างโน้ตขึ้นมาเวลาเราไปฟังเพลงเนี่ย ซึ่งอันนี้เป็น สมัยที่ไม่มีการอัดเสียงคือทุกครั้งที่เราไปฟังเพลงหนึ่งที่มีโน้ตเดียวกันเนี่ย มันจะเป็นอีกเพลงหนึ่งมันจะเป็นเพลงใหม่ขึ้นมาโอเปร่าในสมัยแฮนเดลเนี่ยคือโอเปร่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เพิ่งประดิษฐ์เมื่อน้อยกว่าร้อยปีก่อนที่แฮนเดลเริ่มแต่งโอเปร่าในสมัยที่แฮนเดลทำทำงานอยู่เนี่ยกฎเกณฑ์ของโอเปร่าเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนพอร้องอาเรียเสร็จเนี่ยเป็นกฎว่านักร้องต้องเข้าโรงพล็อตของเรื่องโอเปร่าเนี่ยแต่งเพื่อหลังจากเพลงใหญ่ทุกทุกเพลงเนี่ยดาราเข้าไปในโรงเวลาออกมา encore เนี่ยร้องอาเรียซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็ประดับประดาอีกอีกแบบหนึ่งนะครับคนไปดูโอเปร่าสมัยนั้นเขาไม่ได้สนใจเรื่องเนื้อหาถึงขนาดนั้นโอเปร่าทุกเรื่องเนี่ยมาจากตำนานมาจากประวัติศาสตร์หมดนะครับนะครับคือทุกอย่างเนี่ยมาจากโลกที่ไกลจากมนุษย์แล้วก็แล้วก็พูดถึง อะไรที่เหนือมนุษย์ตลอดเวลาเทพเจ้าต่างๆอะไรเงี้ยกลไกของของ stage เนี่ยมันสำคัญ เกือบจะเท่ากับตัวดนตรีเองสมัยนั้นนะครับพระเอกผู้ชายสำคัญสำคัญเนี่ยได้แก่นักร้องที่เรียกว่าคาสตราโตคาสตราโตเนี่ยก็คือ คนที่ ก่อนที่เสียงจะแตกเนี่ยตอนยังเป็นเด็กอยู่เนี่ยก็ ต้องไปผ่าตัดนิดหน่อย <laughs> ทำให้เสียงไม่มีวันเปลี่ยน คนพวกนี้เวลาโตขึ้นเนี่ยเสียงไม่แตกแต่ว่า ปอดเปิดเนี่ยพลังของเสียงเนี่ยเท่ากับผู้ชายเนี่ยที่อายุเต็มนะครับก็คุณจะต้องจินตนาการว่า มากเท่าเบสหรือเทเนอร์ของปัจจุบันเนี่ยร้องแบบทะลุได้ทุกอย่างแต่ความสูงเนี่ยสูงเท่าผู้หญิงเพราะฉะนั้นเนี่ยดนตรีที่ร้องในโอเปร่าเนี่ยมันค่อยๆกลายเป็นดนตรีที่ปราณีตแล้วก็เต็มไปด้วยอะไรที่ยากและคนธรรมดาร้องกันไม่ได้คนคือเราจะไปฮัมในถนนเนี่ยลำบาก สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงวันนี้เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องพลิกประวัติศาสตร์โดยตรงเนี่ย ก็คือในดนตรีของแฮนเดลเนี่ยมันเริ่มที่จะมีอย่างอื่นเกิดขึ้นคือมันเริ่มที่จะมีบางเพลงทิ้งความซับซ้อนและไปสู่อะไรที่ฟังง่ายและไม่ซับซ้อน
Lascia ch'io pianga.
แล้วก็ทำนองพวกนี้เป็นทำนองที่เรา จากสมัยนั้นจากยุคนั้นที่คนส่วนมากเนี่ยจำได้มากที่สุดวันนี้ผมพูดถึงถึงออเปร่าเรื่อง Rinaldo เพราะมีอาเรียชื่ออ่า Lascia ch'io pianga คือปล่อยให้ฉันร้องไห้เถิดเป็นเพลงที่แม้แต่พวกนักร้องป๊อปเขาจะมักจะร้องเพลงนี้กันเป็นเพลงที่ฟังง่ายมาก แล้วก็อ่า มัน simple ซะจนเนี่ย เราอาจจะนึกว่าใครทำก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วว่าแต่จริงแล้วเนี่ยความสามารถที่จะเขียนอะไรที่ง่ายเท่านี้ได้เนี่ยเป็นความสามารถที่สูงมากนะครับเราเห็นอนาคตของดนตรีได้ในทำนองนี้เพราะว่าในยุคคลาสสิกที่ตามยุคบาร็อกมาเนี่ย ทำนองจะกลายเป็นหลักในยุคบาร็อกเนี่ยเบสเนี่ยยังถือว่าเป็นเป็นหลักเป็นโครงสร้างของดนตรีเพราะฉะนั้นบางทีทำนองเนี่ยมันประดับประดาจนฟังไม่รู้เรื่องในยุคคลาสสิกเนี่ยทำนองกลายเป็นสิ่งที่เรายึด แล้วก็เบสบางทีหายไปเป็นปองป่องปองป่องอะไรง่ายๆไปอย่างนี้ไปเลยอาเรียเนี้ย เป็นเป็นหนึ่งในเพลงของแฮนเดลที่ชี้เราสู่อนาคตอันนี้ชี้เราสู่ดนตรีคลาสสิกนะครับ